ดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่ 22 มกราคม 2568 นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แมนยูจะลงแข่งขันนะครับในยูโรปาลีกเวลาประมาณ 3:00 นนะครับนั่นก็หมายความว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ drop โอนาน่าไหม สำหรับฟอร์มที่แย่ในเกมล่าสุดนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ก็สนุกมากต้องยอมรับเลยว่าโหมีการยิงประตูมากมายจริงๆนะครับโดยเฉพาะคู่บาร์เซโลนา มันจะจบยังไงก็ตามนะครับ